สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Harvest Town นะครับทุกคนครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ หลายคนถามมาวิธีการตกแต่งบ้านนะทุกคนนะทำได้ง่าย ๆเลยครับ ด้านซ้ายมือข้างล่างตอนนี้จะเป็นเหมือนถังสีแบบนี้ครับ กดปุ่มตรงนี้นะทุกคนนะ นี่ครับเข้ามานะ ก็จะเป็นอยู่ในโหมดการตกแต่งบ้านนะครับ ทุกคนครับ เราสามารถย้ายของตกแต่งบ้านได้โดยการคลิกที่มันแบบนี้ครับเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ย้ายไปย้ายมาได้ครับ จะวางตรงไหนก็กดปุ่มวางก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ ทุกคนบางอย่างก็หมุนได้ด้วยครับเห็นไหมหมุนได้นะครับ หรือจะเก็บมันใส่กระเป๋าก็กดที่รูปมือนะครับ ทุกคนครับหรือไม่ทำละก็กดกากบาทนะ อันนี้ผมกดวางนะครับ แบบนี้นะทุกคนนะ เนี่ยเราก็สามารถเลือกของตกแต่งต่างๆ ขึ้นมาได้แบบนี้ครับ บางอย่างก็จะเอาพวกขุดขึ้นมาได้นะทุกคนนะ ความพิเศษของเวอร์ชันนี้ก็คือเราสามารถย้ายถนนได้นะทุกคนนะ นี่ครับ เนี่ยเห็นไหมถนนหินคลิกได้นะทุกคนนะ แต่ว่าถนนอย่างอื่นคลิกไม่ได้นะแต่ถนนหินดันคลิกได้ครับทุกคนครับ นี่ก็เป็นอะไรที่งงพอสมควรนะเนี่ยเห็นไหมย้ายถนนหินได้จริง ๆ ครับ งงมาก คือบางทีจะกดย้ายของอ่ะมันไปโดนถนนข้างล่างครับ งงมาก ทั้งที่อย่างอื่นย้ายไม่ได้นะเนี่ยถนนอย่างอื่นย้ายไม่ได้นะครับ แต่ถนนหินนั้นย้ายได้เฉยเลย แต่ถ้าเป็นพวกสิ่งก่อสร้างนะทุกคนเห็นไหมมันจะเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้นะทุกคนนะ แต่มันจะมีปุ่มทำลายครับ ปุ่มนี้คือปุ่มทำลายมันทิ้งนะเพราะฉะนั้นระวังในการกดด้วยนะทุกคนนะเราสามารถย้ายไปวางตรงไหนก็ได้นะเนี่ยเห็นไหม แต่ย้ายไปวางในน้ำแบบนี้ไม่ได้นะ พวกโรงงานก็เหมือนกันนะครับ ตรงไหนที่แบบเกาะปลาวาฬใครขี้เกียจตัดต้นไม้ขี้เกียจเก็บหินนะทุกคนนะก็เอาโรงงานไปไล่ทับๆนะทุกคนนะมันก็จะหายไปครับ แต่ทีนี้วิธีการย้ายโรงงานไปที่เกาะปลาวาฬนะทุกคนจะต้องไปที่บ้านช่างไม้ครับแล้วมันจะมีเมนูย้ายของนะทุกคนนะ นี่ครับ move นะทุกคนนะ แบบนี้ครับ แล้วก็มีเห็นไหมค่าย้ายนะทุกคนนะ อย่างสมมุติผมอยากจะย้ายวัดอะวัดนี่มันโคตรกินที่นะทุกคนดูครับ ดูราคาครับ300,000นะ ค่าย้ายวัดนะทุกคนนะ ไปไว้ที่เกาะปลาวาฬนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวต้องคิดดูดีๆนะว่าจะย้ายหรือเปล่านะครับทีนี้การตกแต่งบ้านอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนนะลองเข้าไปในบ้านนะครับ เรากดปุ่ม setting เหมือนเดิมเนาะทุกคนเนาะก็จะมีของแปะผนังได้นะครับบางอย่างก็ระวังหน่อยนะทุกคนนะมันทับกันได้นะครับ ทีนี้ เราสามารถเปลี่ยน skin ได้นะเราคลิกไปที่เมนู skin ครับทุกคนผมอยากจะเปลี่ยนผนังนะ ให้เป็นสีท้องฟ้าแบบนี้นะครับ ผมก็ลาก คลิกที่ผนังตรงนี้นะทุกคนนะแล้วก็กดปุ่ม use นะครับ เนี่ย เสร็จแล้วก็กดคลิกไปที่ผนังนะครับ ตรงนี้นะครับ ผนังนี้นะ เสร็จแล้วก็กดถูกนะครับปุ๊บเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนผนังผมเป็นสีนี้นะทุกคนนะ หรือไอตัวนี้นะครับ เป็น wallpaper นะผมกด use นะครับ ผมก็คลิกไปที่ผนังตรงนี้นะ แล้วก็กดปุ่มถูกนะทุกคนนะ คลิกให้โดนนะครับ นี่มันโดน แล้วก็กดถูกแบบนี้เห็นไหมผนังตรงนี้ก็กลายเป็นสีฟ้าแล้วครับ พื้นก็เหมือนกันนะทุกคนนะ ใช้วิธีเดียวกันได้นะครับ ทีนี้ใครจะเปลี่ยน skin นะ ที่นอนนะทุกคนนะเรามีที่นอนใหม่อันนี้นะครับ เราก็คลิก use นี่เห็นไหม กลายเป็นที่นอนดนตรีครับ สวยงามนะ นี่ครับ piano mailbox นะทุกคนนะ กด use นะครับผมจะลองเปลี่ยนสะพานดูนะ จริงๆผมชอบสะพานต้นไม้มากกว่านะ ลองไปดูครับว่าสะพานตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ยังไม่เปลี่ยนนะทุกคนนะ ยังไม่เปลี่ยนอาจจะต้องกด cancel ตัวเดิมก่อนนะครับ อันไหนที่บางทีถ้าเรากดเปลี่ยนไม่ได้ให้ไป cancel ตัวเดิมก่อนนะ เห็นไหมอย่างเงี้ยครับ มาที่ตัวเดิมนะทุกคนนะ แล้วก็กดปุ่ม cancel นะครับ มันจะหายไปแบบนี้เนาะ แล้วก็มาคลิกที่สะพานตัวใหม่แล้วกด use นะครับ เห็นไหม นี่ออกสไตล์แบบยุโรปยุโรปนิดนึงนะทุกคนนะ สไตล์ยุโรปยุโรปนิดนึง แต่ชอบสะพานอันเดิมมากกว่าที่มันมีนกนะครับ มันได้จากกิจกรรมนะทุกคนนะ อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะของตกแต่งซื้อได้ใน shop นะทุกคนนะ คลิกมาที่ shop แบบนี้ครับ จะมีนี่เห็นไหม decorative นะครับ มี skin นะทุกคนนะ บางอย่างที่แปลกๆที่ไม่มีขายนอกเหนือจากนี้ก็คือส่วนใหญ่คือได้จากกิจกรรมนะครับ ทุกคน บอกไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ